ถ่ายยัง
แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็จะพาทุกคนไปกินไข่ไก่ KFC นะคะ แล้วก็จะสั่งไก่ใจเด็ดให้คุณป๊าป๊าด้วยนะคะ
ไหนเหรอ ไหนเอาตรงไหน แล้วที่ในที่สุดเราก็เลือกได้ตรงนี้นะคะทุกคน
ตื่นเต้นค่ะจะกินไข่ไก่ใจเด็ด เพราะว่าเห็นเขาบอกว่ามันแบบมันเผ็ดมากแบบเผ็ดดุดันนะแล้วทุกคนเราก็จะให้พ่อกินนะคะ เพราะว่าพ่อเคยกิน มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกแล้วทีเนี้ย พ่อก็
เอาแจ่วใส่
เอาเจลใส่ด้วยนะคะ หมดถ้วยเลยค่ะแล้วทีเนี้ยพ่อก็บอกว่าแบบเผ็ดแบบนี้แหละพ่อชอบนี่นะคะ แล้วก็จะมาท้าพ่อกันเลยนะทุกคนอุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปกดซอส
ไปกดน้ำกันค่ะ
พี่ก้าไปกดซอสมาก่อน
ทุกคนค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะกินได้ยังไง เราไม่รู้ว่านี้คือเผ็ดดุดันหรือเผ็ดเด็ก
แต่ว่าพี่ก้าวเริ่มแล้วค่ะทุกคน อ่ะพี่ก้าวเชิญ ชิ้นหนึ่งเลยเหรอลูก เป็นไง เป็นไง เป็นไง
ไหนตรงนี้เหรอ
เป็นไงนี่
แสดงว่าอันนี้
แกมี
มันจิ้มไม่ค่อยได้พ่อซ่อมอันเนี้ย
ซ่อมอะไร
มันเป็นซ่อมเออ
อืม อืม
อร่อยไหม
ไม่ได้ดูนะ
เหรอ
เพราะว่าอะไรเป็น
พี่ก้าวเป็นไง
โอเคไหมถ้าก้าวกินได้
กินได้ปะ พี่ก้าวกินได้
อืม
ตักใส่เอาไปเลย เป็นไงซีดซัดเลย
เผ็ดอยู่
นะ
แต่น้องแก้มไม่กินนะคะ
ไหนขอแม่ชิมนะ
ทำไม
น้องแก้มท้าเพื่อนทำไมไม่กินนะ
ไม่
ดู อ่ะ งั้นแม่นะ
ลองดูหวัง อืม ลองไหม ก็โอเคนะ
อารมณ์เหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นอะ
อ่ะฮะ
บอกแล้วเหมือนจิ้มชิ้น อ่ะ เป็นไงคะ หมดพ่อกินให้พ่อกินก่อน เป็นไงดุดัน
พ่อต้องกินเยอะๆ เขาบอกว่ามันเผ็ดใช่ไหมคะพ่อ
เป็นไง อ่ะพี่ก้าวชิมเด็กๆนะ
อืม
เผ็ดไหมคะ
มันเป็นยังไง
ชาเลย
ดูดันนะ อันนี้แม่รับคำท้าน้องแก้มนะ น้องแก้มท้าพ่อแล้วก็ท้าแม่ใช่ป่ะ เหมือนมาม่าเกาหลีอ่ะป้าเหมือนมาม่าเกาหลีอ่ะเอาเป็นว่า แม่ให้คะแนนเผ็ดเด็กๆอร่อย อันนี้มันเผ็ดอุ้ยก้าวเอาซะเฮียนเลยอ่ะ ดูดิทุกคน ไอ้ดุยแอบนั่งกินไม่พูดกับใครหมดเลย ดูดูทุกคนดู ดู